ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตที่1จังหวัดภูเก็ตนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้นะครับที่สสทีมการได้นำเสนอไปนั้นก็อยากจะนำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนว่าเหตุการณ์ที่ไม่สมควรที่จะเกิดนะครับได้เกิดขึ้นแล้วในจังหวัดภูเก็ตซึ่งในพื้นที่ผมเองนะครับ เหตุการณ์ที่ผมขออนุญาตลำดับเหตุการณ์นี้ครับว่าวันที่30 ธันวาคมนะครับ2567 ที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ได้มีการมีข่าวนะครับลงในสื่อโลกโซเชียลนะครับก็ได้ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในตำบลรัศดาจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ มีการถูก อ้างในสื่อโซเชียลว่ามีคุณครูกระทำอนาจารเด็กนักเรียนนะครับชั้นประถมที่1เท่านั้นเองนะครับก็พบว่าทางเจ้าพนักงานตำรวจนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เรียกนะครับเรียกทางผู้ปกครองนะครับแล้วก็เด็กๆนะครับเข้าทำการสอบปากคำพร้อมกับนักสหวิชาชีพแล้วนะครับ จำนวน5รายจากทั้งหมดเนี่ย8รายนะครับอันนี้คือเหตุการณ์ลำดับที่1นะครับถัดมาครับ ในวันที่3 มกราคม 2568 ที่ผ่านไม่กี่วันเองนะครับผมได้มีโอกาสเข้าพบกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตศึกษาพื้นที่ประถมศึกษาจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งผู้อำนวยการก็ได้ชี้แจงว่าทางนิติกรนะครับได้ทำการชี้มูลวินัยร้ายแรงต่อครูท่านดังกล่าวเนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วก็เรียกให้ครูท่านดังกล่าวเนี่ยมารับทราบคำสั่งให้พักราชการไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่2 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาไม่กี่วันเองนะครับ ถัดมาครับ วันที่ 6 มกราคม 2568 นะครับผมก็ยังได้ลงในพื้นที่นะครับเข้าไปที่โรงเรียนได้พบกับผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุดังกล่าวนะครับก็ได้รับแจ้งว่า นับขณะถึงขณะนี้เนี่ยมีผู้ปกครองนะครับที่ ลูกบุตรของตัวเองเนี่ยถูกล่วงละเมิดเนี่ยนะครับกระทำอนาจารเนี่ย มีการเข้าทำการมีทั้งสิ้นเนี่ยจำนวน8รายนะครับตำรวจเนี่ย ในระหว่างที่ตำรวจเนี่ยกำลังจะออกหมายจับก็ปรากฏว่า ในวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางผู้ต้องหานะครับคุณครูคนดังกล่าวเนี่ยพร้อมกับทนายความได้เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วทางตำรวจจึงได้ปล่อยตัวไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมได้รับแจ้งจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตว่าอย่างไรก็ดีจะมีการแจ้งความหรือแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแน่นอนครับกับครูคนดังกล่าวนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับ ผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ต เห็นว่านะครับวันนี้กระทรวงศึกษาธิการควรจะต้องเพิ่มมาตรการความปลอดภัยในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในห้องเรียน นะครับจากเดิมเนี่ยที่ผมลงไปดูตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่ามีกล้องวงจรปิด16ตัว แต่ไม่ได้ส่องเข้าไปในห้องเรียนเลยไปส่องบริเวณทางเดินซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับและผู้ปกครองก็ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นในห้องเรียนนะครับและห้องประชุม ผมมองว่าการวางมาตรฐานหรือมาตรการเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยในโรงเรียนนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งและเร่งด่วนที่จะนำเสนอร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ครับขอบคุณครับ
ลำดับถัดไปนะคะเราจะให้คุณวีระเมธนะคะซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ย จากทางราชบุรีที่ได้ดำเนินการทวงความยุติธรรมให้กับเด็กๆที่อำเภอสวนผึ้งนะคะมาสรุปย่อๆถึงเหตุการณ์ความคืบหน้าคดีเป็นยังไงแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะทำอะไรต่อไปก็ขอเชิญคุณวีระเมธ
ครับผมนายพีระเมศ มณีโชตินะครับเป็นตัวแทนคณะทำงานพรรคประชาชนราชบุรีนะครับ จากกรณีเหตุการณ์ล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ในเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 67 นะครับเราได้รับร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองนะครับว่ามีครูได้กระทำการล่วงละเมิดทางเพศเด็กนักเรียนชายหลายคน ทางเราจึงลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบนะครับจึงพบว่าเป็นความจริงนะครับเป็นคุณครูประจำชั้นของนักเรียนเองนะครับได้ทำการล่วงละเมิดทางเพศทั้งในบริเวณ ห้องพักครูโรงเพาะชำเห็ดแล้วก็บ้านพักครูนะครับ ซึ่งในวันที่ 25 พฤศจิกายนทางเราก็ได้ พาผู้ปกครองนักเรียนนะครับเข้าเดินทางกว่า 30 กิโลเข้าไปแจ้งความที่สภ.สวนผึ้งนะครับ ซึ่งจำนวนผู้เสียหายตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับรวมแล้ว กว่า 24 รายนะครับ จากกรณีนี้ทางเรามีความเห็นว่าการล่วงละเมิดทางเพศถือเป็นการกระทำที่ร้ายแรงนะครับโดยเฉพาะในสถานศึกษานั้นไม่ควรที่จะเกิดขึ้น การที่เราเห็นโรงเรียนต่างๆนะครับมีการติดป้ายโรงเรียนปลอดภัยนะครับป้ายเหล่านั้นไม่สามารถ ทำให้ผู้ปกครองอย่างเราเรารู้สึกใจได้จริง หากแต่โรงเรียนควรมีมาตรการที่เข้มงวดนะครับมีการป้องกันภัยที่จะเกิดจากภายในและก็ป้องกันภัยที่จะเกิดจากภายนอกนะครับ ซึ่งการที่เราเดินทางมายื่นหนังสือให้คณะกรรมาธิการในวันนี้นะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้หลายฝ่ายนะครับช่วยกัน ประสานเร่งติดตามคดีนี้นะครับแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยา ทั้งด้านร่างกายและจิตใจของกลุ่มเด็กๆด้วยครับ เพราะตอนนี้คดียังไม่มีความคืบหน้านะครับแม้ผู้ต้องหาจะถูกจับกุมตัวและอยู่ในกระบวนการฝากขังอยู่ แต่ทางผู้ปกครองก็มีความกังวลใจว่าหากปล่อยให้ล่าช้านะครับคดีนี้อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างที่ควรจะเป็น แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอฝากถึงรัฐบาลและก็กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้โปรดพิจารณาดำเนินนโยบายด้านความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างจริงจังเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นได้อีกกับลูกหลานของเราขอบคุณครับ
ชน สื่อมวลชนที่รักเคารพทุกท่านนะครับ ผมรองศาสตราจารย์สุภวัฒน์ทองบุตรในฐานะรอง ประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาครับ ก็ได้รับเรื่อง ราวนี้ผ่านสื่อมาหลายวันนะครับรวมทั้งวันนี้ได้รับ หนังสือที่มายื่นนี้ ยืนยันอย่างนี้นะครับว่าจะได้นำเรื่องนี้เข้าหารือ ในคณะกรรมาธิการนะครับ และก็จะเสนอให้มีการเชิญ หน่วยงานที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการนะครับรวมทั้งทางโรงเรียนด้วยเพื่อมาชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เป็นอย่างไรนะครับได้มีการดำเนินการอย่างไร และที่สำคัญคือ จะมีมาตรการในการป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับจากที่ พบว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้มากแล้วก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆก็ครั้งนี้โดยเฉพาะที่ราชบุรี ตอนนี้ผมเห็นว่ามีความรุนแรงแล้วก็มี ผู้เสียหายรับผลกระทบมากนะครับนี้จะได้เร่งรีบนำเรื่องนี้ เข้าบรรจุในวาระของคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เป็นพี่น้องสื่อมวลชน ถึงเรื่องร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่ มีหลายพรรคการเมืองที่เสนอเข้า สภาผู้แทนราษฎร แล้วบ้างแล้วนะครับส่วนร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติของพรรคประชาชนนี้ก็จะมีการยื่นใน วันเด็กนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นวันศุกร์หรือวันจันทร์เพราะว่าวันเด็กตรงกับวันเสาร์อาจจะใช่วันจันทร์หน้าหรือวันศุกร์นะครับ ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติของพรรคประชาชนมีความพิเศษจากภาคอื่นๆคือเราเพิ่มหมวด สิทธิและหน้าที่ของผู้เรียน นะครับซึ่งบทบัญญัติที่เราร่างขึ้นนั้น อาจจะเพิ่มความการคุ้มครองสิทธินะครับเด็กและที่สำคัญคือปกป้องและ รักษาความปลอดภัย ให้กับผู้เรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายหรือจิตใจด้วยนะครับ ร่างกายจิตใจรวมทั้งชีวิตด้วย ของ ผู้เรียนนะครับ รวมทั้งในร่างนี้ก็จะเปิดโอกาสให้มีการแจ้งเบาะแส มีช่องทางที่ มีการรายงานพฤติกรรมหรือ สถานการณ์อะไรต่างๆที่ส่อไปในทางที่ จะเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือจิตใจหรือชีวิตของผู้เรียนนะครับนี่คือสิ่งที่ ยืนยันว่าเรามีความพยายามที่จะทำตรงนี้นะครับ ก็โดย สรุปนะครับเรียนว่าจะนำเรื่องนี้เข้ากรรมาธิการนะครับแล้วก็จะ ผลักดันให้ร่างพระราชการศึกษาแห่งชาติเข้ามาแต่แท้จริงแล้วเรื่องของเด็กและเยาวชนนี้ก็มีกฎหมายหลายฉบับนะครับ วันนี้กฎหมายก็อาจจะไม่มี ปัญหานักแต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของ การปฏิบัติและการควบคุมมาตรการในการควบคุมพฤติกรรมของคนที่อยู่กับเด็ก ก็คิดว่าอะไรก็คงจะต้อง ดำเนินการต่อไปครับ
ว่านะคะ ก็ขอยืนยันนะคะพรรคประชาชนนะคะก็มีข้อเสนอจะขอระบุรายละเอียดให้ชัดขึ้น ก็คือในพรบการศึกษาแห่งชาติของเราเนี่ยจะมีเรื่องการคุ้มครองสิทธิผู้เรียน แล้วก็เสนอให้มีหนทางในการสามารถที่จะ มีกลไกร้องเรียนที่เป็นอิสระนะคะ ที่จากโรงเรียนและเขตพื้นที่เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยสามารถมีความสบายใจที่จะร้องเรียนผอ.บุคลากรทางการศึกษาได้โดยตรง ซึ่งจะต้องเป็นอิสระที่แท้จริงและอาจจะขึ้นตรงกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเลยก็ได้ รวมถึงการที่จะต้องเด็ดขาดกันในเรื่องของการพักใบประกอบวิชาชีพครูของคุณครูที่มีการล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็การทำร้ายเด็กที่รุนแรงนะคะ การสนับสนุนให้ ผู้ บริหารสถานศึกษาเนี่ยมีทักษะในการ เฝ้าระวังสังเกตแล้วก็ไม่เพิกเฉยละเลยกับการคุกคามทางเพศและการละเมิดสิทธิเด็กก็เป็นเรื่องสำคัญ รวมถึงการคัดกรองบุคลากรและตรวจสอบบุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่ใกล้ชิดกับเยาวชน ก็เป็นเรื่องที่พรรคประชาชนให้ความสำคัญค่ะ สุดท้ายนี้นะคะพวกเราขอให้กำลังใจคุณครูแล้วก็บุคลากรการศึกษาที่ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะคะ ให้กับนักเรียนด้วยความรักความเข้าใจความเมตตา แต่ต้องขอประณามบุคคลที่เข้ามาอาศัยวิชาชีพครูในการเข้ามาหาผลประโยชน์ทางเพศกับนักเรียน และเราต้องขอยืนยันนะคะว่าของขวัญวันเด็กในปีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำขวัญสวยหรูของผู้มีอำนาจมันอาจจะไม่ใช่การเปิดพื้นที่สภาให้เด็กๆนะคะมานั่งเก้าอี้ประธานสภา มันอาจจะไม่ใช่การเปิดทำเนียบและให้เด็กๆมานั่งเก้าอี้นายกเท่านั้น อาจจะไม่ใช่การเปิดกองทัพให้เด็กๆไปขึ้นรถถังไปดู โชว์ต่างๆที่มันอลังการเนาะแต่มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆอย่างการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา เป็นโรงเรียนที่ปลอดภัยและชีวิตที่ได้รับความคุ้มครองอย่างแท้จริง เยาวชนของพวกเรานะคะจะเรียนรู้เพื่อพร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองได้ยังไง ถ้าโรงเรียนยังไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับพวกเขาพรรคประชาชนเชื่อมั่นอย่างยิ่งค่ะว่าสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยจะสร้างผู้เรียนที่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์กล้าคิดกล้าทำแล้วก็จะทำให้พวกเขานะคะเติบโตเป็นความหวังของประเทศได้ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ ทางสื่อมวลชนมีอะไรสอบถาม